เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกมถังซาน Open World นะทุกคน ก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตรายละเอียดนิดๆหนึ่งนะ ของ เกมอย่างถังซาน Open World เนาะก็ เมื่อเร็วๆนี้นะ จะมีตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแทนตัวละครอย่างลูกพี่ใต้เนาะ ก็ตอนนี้ปัจจุบัน ตอนนี้นี่ ตัวละครของลูกพี่ใต้ก็จะเหลือระยะเวลาอีกเพียงแค่7วันเท่านั้นเองเนาะก็เท่ากับว่าอาทิตย์หน้าก็จะมาละสำหรับตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะ ก็เรียกได้ว่าอาทิตย์หน้าก็มาพอดีเลยเป็นเดือนใหม่เนาะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเดือนพอดี <laughs> ก็ตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาคือตัวอะไรผมคิดว่าหลายๆคนที่เล่นเกมนี้ก็อาจจะรู้แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะก็นี่เลยก็ผมจะขึ้นเงาให้ดูมันยังมาเป็นเพียงแค่เงาอยู่เนาะนี่เลยนี่เลย เป็นเงาอย่างนี้เลยเป็นเงาตัวละครผู้หญิงนะทุกคน ก็คิดว่าเป็นเงาตัวละครอะไร ถ้าให้ผมเดานี่ผมพอจะเดาได้แล้วสำหรับเงาตัวละครที่ออกมาในรูปแบบนี้เนาะ
仙魔不行，制胜秘法。
ก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างอันนี้นั่นเองนะคุณแม่อาอิน เพราะว่าโมเดลที่แบบว่าเป็นเงาอย่างเงี้ยมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่แบบว่าเป็นเงาผู้หญิงผมยาวๆอย่างนี้แล้วก็มีดีไซน์อะไรอย่างนี้เนาะ คิดว่านั่นแหละยังไงก็เป็นอาอินคิดว่าน่าจะมาเป็นในรูปแบบสายควบคุมนะ คิดว่าไม่น่าใช่มาในรูปแบบสาย support เนาะเพราะว่าสาย support เพิ่งจะมีตัวละครอย่างหลงๆเข้ามานะ แต่นี้อันนี้ผมแค่คาดเดานะแต่อาจจะมาเป็นสาย support ก็ได้ใครจะรู้เนาะเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนาะ ตอนนี้เรามีย่างเงินคามอยู่เป็นอันนี้เป็นระดับ R ซึ่งระดับ R เนี่ยมันไม่ได้เก่งอะไรมากอยู่แล้ว กดดูไม่ได้ต้องกดดูอย่างนี้ <laughs> ไหนวะนี่ ใช่ระดับ R ปะระดับ R ระดับ R ที่แรกคิดว่าเป็น SR แต่เป็นแค่ระดับ R เนาะ ก็มันจะแบบเป็นดีไซน์อย่างนี้เนาะแต่ต้องรอของคุณแม่อาอินเข้ามา คิดว่าดีไซน์น่าจะดูสวยกว่านี้นิดนึงอาจจะมีหลายสีมากขึ้นนะอันนี้มันแบบมันเป็นย่างเงินคามเลยแต่ของคุณแม่อาอินคิดว่าน่าจะเป็นใช้ชื่อประมาณว่าจักรพรรดิย่างเงินคาม คิดว่านะอย่างนี้มีความเป็นไปได้ว่าตัวละครอย่างถังซานร่างที่เป็นอันนี้ ย่างเงินคามอาจจะไม่มีมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะมีแบบเป็นร่างวิญญาณยุทธคู่เลยทีเดียว แต่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็แปลกใจมากเลยที่อาหยินมา แต่อาหยินมาก็ไม่แปลกเท่าไหร่มั้งเพราะว่าเนื้อเรื่อง เห็นเขา spoil เนื้อเรื่องของบทต่อไปมาแล้วเป็นแผนที่ต่อไปไม่ใช่เนื้อเรื่องต่อไปเป็นแผนที่ต่อไป แผนที่ต่อไปจะเป็นแผนที่อันนี้นะทุกคนเป็นแผนที่ของสำนักห้าวเทียนเนาะมีความเป็นไปได้ว่าที่เราอาจจะได้ไปเจอกับพวกถังฮุงถังห้าวแล้ว งั้นคุณแม่อาอินนี่อาจจะมาเป็นตู้ดักหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสาย support เพราะสาย support นี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอามาเป็นในรูปแบบอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายควบคุมอ่ะยังถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าสายควบคุมมันยังไม่มีตัวละครใหม่มาเลยเนาะปัจจุบันในตอนนี้ก็คือตัวละครใหม่มันมีแค่2ตัวนะมี เพียงแค่หลงหลงกับแต้มูไปเนาะเป็นสาย support กับสายโจมตีหนักเนาะไม่แปลกใจเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าสายควบคุมใหม่มันจะมาอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นสายปีกเนาะ ก็เท่ากับว่ามันจะได้ครบทั้งหมด4สายพอดีแต่ก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะเข้าตามนี้จริงหรือเปล่านะ ส่วนใครที่อยากได้คุณแม่ไอหญิงก็เตรียมเพชรเตรียมตัวกันเอาไว้ได้เลยยังไงมาแน่นอนอาทิตย์หน้า สำหรับ spoil ตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะไม่จะบอกว่าเร็วๆนี้มาในเดือนหน้าดีกว่า ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้าเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ